รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ ลีลาสุดฮอตเธอโชว์
มา
มาเซ กัน
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
อาทิตย์ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับจิ๊กโกจิ๊กกีนะครับ
พวกเขาอยู่กับเรา3 อาทิตย์แล้ว
ทำไมเขาต้องอยู่กับพวกเราครับ
เพราะว่าเขาสนุกสนานค่ะ
เขายังไม่ได้รับเงินค่าตัวนะครับ
จิ๊กโกปะทะจิ๊กกี
แต่ละคนยังอยู่ดียังอยู่ดี
และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 12 ราศีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับศึก 12 ราศีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาทิตย์ที่ 3 แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมจะได้ไหมครับ มาดามกัสกา
โอ้
พี่ลิงครับให้เมียขับรถมาส่งแล้วครับผม
ได้ มาเลยมาเลยมาเลย
ภรรยาบอกเลยทำงานอยู่วงการเดียวกันทำไมไม่แจกเขา
ถูกต้อง เอามา
นี่ภรรยาให้มาส่งมา
แกะ อ้าวเดี๋ยวแบ่งกัน
ครับ
เดี๋ยวดู
ทำไม
เดี๋ยวอย่างน้อยยังให้เกียรติเตะกองใหญ่ทำไมเตะกองใหญ่อะ
กองเล็กเตะไม่ทัน เดี๋ยวถ้าไม่ได้แล้วอย่าว่าจะเตะกองเลย
ทำไมครับ
เจ้าของกูก็เตะ
ไอ้อย่างงี้เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้มาอย่างดีเลยเดี๋ยวให้
เอามาเปิดศึกกันเลยดีกว่าเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้เพื่อนจะพาซวย
เอามาแม่หมอตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
ไนกี้
เมื่อดีๆไม่ได้ก็เอาแบบ
เพื่อนจะพาซวยไป
เลยดีกว่า
จริงๆดูไว้2ท่าน
ครับผม
คุณโจ๊กเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ขัดใจกับเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมวงเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหลัง
อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่านที่เลือกเนี่ยก็คือน้องไนกี้ เนื่องจากหลายข้อในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆแล้วไม่โดนน้องไนกี้สักข้อ
ก็เลยนี่ก็เลยตอบเลย
ถูกต้องค่ะ
น้องจอยตอบว่าราศีเมษค่ะพี่โจ๊ก
ทำไมถึงเป็นพี่โจ๊ก
ตอบเพราะอยากถูกหรือตอบเพราะอยากได้
ตอบเพราะหมั่นไส้
นี่ น้องเขามีคำตอบ
สมควรจะโดน
ไม่ก็อย่างที่บอกว่าคือเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะและด้วยอาจจะไม่ได้ซวยเพราะเพื่อนอาจจะซวยเพราะตัวเองด้วย
ก็เลยตอบนี่เลยเพื่อน
ครับพี่โจ๊ก
ใช่พี่โจ๊ก
โอเคมาถึงครับ
น้าค่อมตอบว่าราศี
พิจิกคุณจอม ก็คือราศีพิจิกคุณจอย
เอามือมา
มีแปล
วิจารณ์คนโน้นวิจารณ์คนนี้ดีนัก น่าจะเป็นเขาเลยนะเขาอาจจะออกเลี่ยงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเห็นเขานิ่งๆใช่ไหมล่ะผมว่าคนเนี้ยมีอะไรในตัวหลายๆอย่าง ผมว่าต้องเป็นเขา
มาถึงพ่อดม
พ่อดม
พ่อดมผมถามจริงพ่อดมเคยอมไหม
อมครับ
อมอะไรครับ
อมเงินชาวคณะใช่ไหม
ใช่ปากผมอมแซกโซโฟน
โซโฟนเอามาพ่อดมตอบว่าราศีพิจิกค่ะจอยด้วย
เขาไม่ถูกมาหลายครั้งแล้วเนี่ย ถูกตอบอะไรก็ไม่ถูกเลย
ไม่ได้มีเหตุผลทางด้านโหราศาสตร์อะไรมาเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นหน้าตาเขาสวยสะ
จิ้มเล็มเขาใช้คำว่าสวยสะ
คำโบราณโบราณสวยสะพวกนักแต่งเพลง
พี่แจ๊ดตอบว่าราศีกันค่ะกิฟซ่าแม่หมอเลย
เนื่องจากราศีนี้เนี่ย เพื่อนผมเนี่ย
ครับ
เขาเกิดราศีนี้ แต่ไม่ได้อิงถึงตัวกิฟซ่า
ครับ
เพื่อนผมเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนที่ติดเพื่อนมากแล้วเขาเกิดเรื่องเยอะแยะมากมายเรื่องซวยๆอ่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นราศี
อยู่ไหมยังคบกันอยู่
ไม่ได้คบนะฮะตอนนี้อยู่ในเรือนจำแต่ตอนนี้ออกมาแล้วไอ้แทงคนข้างในคุกเขาไล่ออกมา
พี่โจ๊กตอบว่าราศีกุมค่ะ
พี่หลุย
พี่หลุย
พี่หลุยตอนแรกถ้าตัวผมเนี่ยผมจะตอบคุณแจ๊ดเพราะคุณแจ๊ดทัวร์คอนเสิร์ตจะมีเรื่องมีราวเพราะเพื่อนได้ แต่ผมเลือกตอบคุณหลุยเพราะว่าผมเลือกตามหลักโหราศาสตร์ของอาจารย์ของผมอาจารย์ค่อมชวนชื่นเพราะเขาบอก
อาจารย์ค่อมไม่ได้ตอบคุณหลุยนี่ครับ
ไม่แต่เขาบอกผมไว้เขาสั่งเสียไว้เขาบอกว่า
ผมได้ยิน
โจ๊กมึงเชื่อกูนะหลุยเนี่ย2 เทปแล้วยังไม่ได้ออกเลย ตานี้ออกแน่
แต่เขา ตอบ
เขาตอบคนอื่น แล้วผมเขียนไปแล้วผมก็ไม่ลบแล้วเว้ยมาดูกันว่าอาจารย์จะผิดเองหรือเปล่า
ชาชาตอบว่าราศีเมษค่ะพี่โจ๊กอยู่ใกล้ๆนี่เองนะอยู่ใกล้ๆนี่เองตอบพี่โจ๊กซะเลย
เมื่อกี้นี่ก่อนตอบมีหันมาถามว่าไอ้คำถามนี้บอกอะไรเพื่อนพาซวยใช่ไหม
ครับ
พี่โจ๊กพี่มีเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ เพราะผมก็เลยบอกว่ามีอ๋อมีเขาก็ตอบได้
คนไม่มีเพื่อน
นู่นไงคนไม่มีเพื่อนนั่งอยู่คนเดียวละริมนู้น
ก็ไม่แบ่งปันอะไรใครเลยใครเขาจะคบ
เสียแรงที่เคารพและรัก
พี่โจ๊กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเจอที่พี่โจ๊กที่แกรมมี่บ่อยอะไรเงี้ยก็มีขโยงเดินมาก็คือแก๊งโซคูอะไรเงี้ยแล้วก็มีคือดูเป็นคนมีเพื่อนเยอะที่ถามก็คือ make sure แค่นั้นเอง
ก็จากนี้ไปนับได้เลยจะเหลือน้อยลง นับได้เลย
มาพี่ไนกี้
แต่ว่าราศี ราศีพิจิกค่ะ
พี่จอยนะ
หน้าตาแบ๊วๆใสๆดูยังไงยังไงก็น่าเอ็นดูแต่ว่าเราผู้ร่วมศึกของเรากลับรุมชี้เป้าว่าจอยต้องโดนเพื่อนพาซวยโถจะจริงไหมหนอช่วงหน้ามาปลอบขวัญเอ้ยมาฟันทิ้งกัน